สวัสดีค่ะ พบกับครูเบนนะคะ แห่งวรมานันตรัยนะคะ ณ สวนมั่งมีสถานีภูมิปัญญานะคะ ได้มีพระมหามนตรีปะเรียนธรรม7ประโยคที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเป็นบัณฑิตเสกศาสตร์รุ่นที่5นะคะ ได้มีคำถามมาถามคุณพ่อสง่าว่า เจอเคสคนป่วยเป็นท้องมานขัดเสียดท้องนะคะ เป็นโรคตับแข็งเคยเป็นมะเร็งเต้านม และก็ตัดนมทิ้งมาแล้วนะคะ มาให้รักษาอยากให้ท้องยุบลง ในการเป่าแล้วอาการก็ดีขึ้น ไม่เสียท้องเบาตัว แต่ท้องไม่ยุบ อยากจะถามพ่อสง่าว่า ใช้บทไหนก่อนครับ
ไหนต่อบทไหนบ้าง
อาจารย์ได้เป่ายะโตหังไหม
เป่าหมดเลยเป่าเยอะด้วย
ยะโตหังอ่ะยะโตหังเป่า
แต่
ถ้าเกี่ยวกับท้องนี่ถ้าผู้หญิงด้วยนั่นตรงๆเลยครับ แล้วก็เป่าพุทธพัดพุทธพัดให้มาก
โอ้แต่ อ๋อ
ๆพุทธพัดพุทธพัดพัดให้มันออกยะโตหังนี่มันคือรักษาภายในของผู้หญิง ครับ
ท้องโตเลยคุณพ่อ
ครับมันต้องหายครับอาจารย์มันต้องยุบแต่ว่า
แต่พระ อ๋อ
มันเป็นมากก็ต้องเป่านานหน่อย
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะมาอีกอยู่
ถูก ครับถูกทางแล้วครับถูกทางแล้ว
แต่เขาเสียอาการเสียท้องเนี่ยไม่เสียแล้วเดินได้
ครับนั่น ได้แล้วนะนั่นได้แล้วครับ
เดินได้คล่องแต่ตอนมาใหม่ๆเดินก็ยกก็แยกมา
ครับ ครับผม
เสียดท้อง
ได้แล้วครับ <laughs> ครับ
เหรอ
ชนะแล้วครับ
ก็เลยสงสัยว่าต้องใช้บทไหนอีกเนาะ
ก็
สงสารโยม
ก็ยะโตหังแล้วก็เป่าพิษพวกนิพพานังสุญญังปรมังสุขังพวกนี้แล้วก็เป่า
อ๋อ อ๋อ
ไอ้พุทธจักรพุทธังพุทธปัจจคามิธัมมังปัจจคามิ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ เป่ากระถางงูก็อย่าลืมเป่า
คาถาโออ๋ออ๋อมน
อมมุดอมปิรัตเจียมซีเฉลิมปัวตรงนี้ก็คือเผื่อมันเป็นพิษเป็นอะไรอยู่ในนั้นนะ
อืม อ๋อเป่าหมดอยู่แต่คนไข้เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ยุบเลยอาจารย์ว่างั้นเอา
มันเดี๋ยวก็ยุบครับมันเป็นมากอ่ะนี่เคสนี้มากนะเคสนี้มาก
อ๋อ เป็นมากท้องใหญ่เลย ต้องไปเจาะท้อง เจาะน้ำออกอ่ะ
ก็
ทุก 2-3 วันเขาว่า
ต้องอย่างนั้นแหละก็คือว่าของเรานี่เป่าไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้นดีขึ้น นี่อาจารย์ถูกทางแล้วนะคือว่า
อ๋อ
เป่าให้มากกว่านี้ครับเป่าให้นานกว่านี้
เออ แต่พระ ใช้พัดนะคุณโยมพ่อ
ใช่ครับผมใช้เหมือนกันเดี๋ยวนี้ผมก็กลับมาใช้พัดครับ
แต่เพราะว่า จะไปเป่าโยมมันก็ดูกันอะไรอยู่
ครับครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
โยมผู้หญิงอะเนาะ ถูกต้องแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ครับครับครับถูกต้องครับ
อ๋อแล้วนี่ก็มีเคส
ครับ ครับ
โยมพ่อเขาเป็น ฝั่งซ้ายไม่มีแรง
อ่อนแรง
ฝั่งซ้ายไม่มีแรง
ครับ
อ่อนแรง
ครับ
ชามือชาต้องเป่า บทไหน
อาจารย์เป่าหัวเป่าด้านขวาเด้อด้านขวาชิดไปหน้าผากหน่อย
ก่อน อ๋อ
เป่าด้านขวา
อ๋ออ๋อ
คือสมองด้านขวา มีปัญหา
อ๋อ
แล้วก็เป่ามือตรงไหนที่มันเป็นเป่าตรงจุดนั้นอีกเป่าให้ถูกจุด
อ่าอ่าอ่า
ครับ ถ้าเป่าไม่ถูกจุดหายช้าครับ
อ๋อ
ครับให้มันถูกจุด
แล้วมีอีกเคสหนึ่ง ขอถามหน่อยเป็นครู
ครับผม
เขาก็ฝั่งซ้ายตายหมดเลยนะซีกซ้ายเนี่ยตายหมดเลยทั้งแขนทั้งมือ
ครับ ครับ
ต้องไปเป่าฝั่งขวาใช่ไหมคุณโยมพ่อ
ครับเป่าหัวก่อนนะฝั่งขวา
อ๋อ
ชิดมาหน้าผากหน่อยนึงอย่าหลังนะเอาหน้าหน่อยนึง นั่นจุดมันเลยนั่นจุดมันเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อ มีแค่นี้คุณโยมพ่อ
ครับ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 นักการลาครับ
อ่าอ่า
ครับครับครับ
อ่าสาธุ
ครับครับ